เล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บนะคะ กับสวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางยุโรปสาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาละค่ะ พร้อมน้องเอลีน่าวันนี้มาสองคนนะคะเพราะน้องเนยอยู่ในห้องค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้น้องเอลีน่าไม่มีเพื่อนนะคะเพราะว่าพี่เนยอยู่ในห้องค่ะ น้องเอลีน่าก็เลยต้องเล่นกับ แม่ <laughs> ใช่ไหมคะลูก อ่ะเต้นเต้นเหรอหนูอยากเต้นเหรอลูก เก้าอี้นี้เราตั้งไว้ไม่ได้นะคะต้องล้มลงเพราะว่าน้องเอลีน่ากำลังซนและน้องก็ปีนด้วยแล้วแหละก็จะพาน้องเอลีน่าไปเดินรับวิตามินดีเพราะว่า น้องเนยเขาจะออกมาทานข้าวแล้ว สาวแหล่ก็เลยต้องพาน้องเอลีน่าออกไปเล่นข้างนอกก่อน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นข้างนอกกันเลยค่ะ ไปไปรับวิตามินดีกัน เก่งเก่ง เดินดีๆนะคะลูกอย่าล้ม นกอยู่ไหนลูกเอเลน่าเห็นนกไหมเอ่ย นกจิ๊บจิ๊บอยู่ไหนคะ วันนี้สาวแหล่ขออนุญาตพูดไทยนะคะ <laughs> เพราะว่าหัดพูดไทยด้วยจ้ะ อันไหนคะลูกอึ๊บ เอ้ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนเอ่ย มี เอฟ ซี ถามมาว่าสาวแหล่ทำไมไม่ปลูกสตรอเบอรี่หรือมันฝรั่ง อยู่บริเวณบ้านเพราะว่ามันกว้างเนาะจ้ะ เออสาวแหล่อยากจะบอกว่า ปลูกยังไม่ได้จ้ะเพราะสาวแหล่เพิ่งจะโทรไปขออนุญาตทางหน่วยงานเขาเนาะเพราะว่ามันเป็นบ้านบ้านพักของหลวงนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะปลูกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องติดต่อขอขอเขาก่อนแล้วเขาก็บอกว่ารออีกสองอาทิตย์เดี๋ยวเขาจะมาดูว่าจะให้เราปลูกตรงไหนเพราะบ้านเช่าหลังนี้ตามที่สาวแหล่พูดเราไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ ชั้นข้างบนก็มีอีกคนนึงอยู่ ขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรลูก ติ๊ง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 แครอท <laughs> อ้าว นี่นี่ เปิดได้ไหมคะ วันนี้น้องก็จะได้เล่นคนเดียวหรือเล่นกับคุณแม่นะคะ
แม่
จ๋าแม่ เอา ไม่มีดนตรีก็เต้นในดอกนะคะ แดแดแดนแดแดแดนแดแดแดนแดนแดแดแดน ใส่เอวนะลูก คลิปนี้ขออนุญาตพูดไทยผสมลาวนะคะ เพราะว่าสาวแหล่พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ แต่สาวแหล่ก็พยายามพูดไทยเพื่อจะให้น้องเอลีน่าพูดได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอีสาน ส่วนภาษาโนเวย์นั้น แล้วก็ภาษาอังกฤษก็มีหลายๆท่าน ทักมาถามเนาะค่ะว่าทำไมไม่พูดภาษา โนเวย์หรือ พูดภาษาอังกฤษกับน้อง หรือให้พี่เนยพูดภาษาโนเวย์กับน้อง ซึ่งสาวแหล่อยากจะบอกว่า ภาษาโนเวย์กับภาษาอังกฤษเดี๋ยวน้องเขาก็พูดได้ที่ศูนย์เด็กเล็กค่ะ บางครั้งเขาอาจจะลืมภาษาไทยก็ได้ถ้าเกิดว่าเราพูดแต่ภาษาอังกฤษหรือภาษาโนเวย์กับน้องเขาที่บ้าน เพราะยังไงยังไงร้อยเปอร์เซ็นต์น้องเขาก็ต้องได้ภาษาที่นี่อยู่แล้ว แล้วก็ภาษาอังกฤษเพราะว่าน้องจะไปเรียนรู้ที่ศูนย์เด็กเล็กเนาะค่ะ น้องเอลิน่าเล่นคนเดียวก็ได้นะคะ เพราะหนูเป็นเด็ก ร่าเริงค่ะ อารมณ์ดีค่ะติลูก ไปไหนลูก อ้าว อีหลายับออกมาพี่ลูกหัวมันสิต่ำมันเลี่ยมเออยับออกมา อ้าว น้องเอลีน่าเล่นกล้องจ้า เดเดเดนเดเดเดน เดเดเดนเดนเดเดเดน เดเดเดน เดเดเดน เดเดเดนเดนเดเดเดน เดเดเดน อุ้ยดิ้งดัง อ่ะเก็บใส่ไว้ลูกเก็บใส่ไว้ มันกดได้อยู่บ่น่ะ อันไหนลูกนกบ่นกเหรอคะ เดเดเดน เดเดเดน เดเดเดนเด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 น เดเดเดน เดเดเดน เดเดเดนเดนเดเดเดน เหม็นเฮ็ดจังไดลูกเหม็น อืมใส่ปากปากอยู่ไส เริ่มบอกปากน่ะ พี่เนยอยู่ไสลูก อืม พี่เนยอยู่ไสไสไหนไหนคะห้องพี่เนยอยู่ไหนลูก ห้องเนย เอ้า <laughs> เอ้าเฮ็ดตาหวานแล้ว ไหนลูกอันไหนคะ จ้า อ่ะเก็บของเก็บของเล่นใส่ก่อนลูกอ่าเก็บใส่นะคะ เก็บใส่นะคะอืมเก็บเบาๆลูกเบาๆลูก โอ้ย เล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บนะคะ เอาใส่ได้ไหมเอ่ยเอาพี่หมาใส่ได้ไหมคะ หนูเอาใส่ไม่ได้เหรอลูก เอ้า อึ๊บ <laughs> ใจดีๆลูก โอ้เก่งเก่งอีหลาเก่งเอ้า อ้าว เก่ง เขาใส่หัวลูกเขาไม่ได้ใส่อยู่คอ จะเอะ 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 จะเอ๋ จ๋า เดี๋ยวลมด้วยลูก ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกๆท่านกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์ให้สาวแหล่ด้วยนะคะเพื่อจะได้มีแรงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปมีแรงเลี้ยงลูกต่อไปจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพราะว่าน้องเอลิน่าหิวนมแล้วค่ะง่วงนอนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บาย